เนี่ยฟุ้งขนาดเลย มีแต่ปลาน้อยมาตอม บ่มีปลากดมาตอมเลย เปิดเบิ่งข้างในกัน เป็นจั่งใด โอ้ เป็นคือเก่าอยู่ <laughs> บ่มีปลาตำเลย เอาถังใส่เหยื่อนี่นะ เหยื่อเต็มกระบอกคือเก่า จริงๆ ปลาน้อยสิบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เด้อนะ กระบอก เหยื่อในกระบอกนี่นะ <laughs> เพราะว่าใส่เข้าไปมันก็บ่มีผลนะ เบิ่งหน้าห้าในจังหน่อย เหยื่ออยู่หน้างากอะ บ่หลายเด้
ไม่
บ่หลาย
ต้องเข้านี่ละ
มีปลาสามโตอยู่บ่ โอ้ เหยื่อเต็มตุ่มอยู่ในอะ
โอ้ย มันก็เข้าละ ปูน มีตัวใหญ่
โอ้ย น้อยๆ นึง นี่ครับ น้อยๆ นึง แต่ว่ามีตัวใหญ่อะ
ฮะ ของเฮาน้อย นี่มันตัวน้อย
ไม่หนักหรอวะ จับตรงไหนที่เหี่ยวขึ้น ที่ไว้
หมดแล้วเด้อ
เบื่อหรอวะ
หมดตัว ปูนผมเพิ่งโอ้ลืมเนาะว่ายิง
เหยื่อ โอ้ตัวนี้จะซีดจะเลี้ยง กัดกันบ้าถอกนะ
ไข่ครับปลาไข่
ปลาไข่